อืมถือว่าได้ดีเลยเนี่ยนาแปลงนี้ เจ๋วเลยเมื่อก่อนก็เป็นป่ามะม่วงอีกนะเนี่ย <laughs> ล้มป่าม่วงลำนาหมด อ่ะก็นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่นั้นๆไปขายกลับมานะฮะบึงบัว ได้ราคาอยู่ที่นี่นะครับเพื่อนๆแปดพันหกเป็นเงินหกหมื่นหกก็ตีว่าหกหมื่นเจ็ด โอ้มีค่าช่างเลยเนี่ย <laughs> แล้วเนี่ย ได้เจ็ดเกียนเจ็ดสิบแปด อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะฮะ เกี่ยวหอมปทุมนาพ่อผมเองครับวันนี้ ก็เจ็ดไร่นะครับ เกี่ยวในน้ำเลย นี่ น้ำเต็มพื้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตีฟางแล้วเราก็ จะปั่นหมักฟางครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ปั่นเลย โอ้ข้าวไหลดีนะฮะ เป็นข้าวนาดำนะฮะปักดำอยู่ที่ไร่ละพันนะฮะเก็บเกี่ยวนี่ก็อายุประมาณร้อยสิบห้าวันนะครับนาดำข้าวหอมปทุม หวานปุ๋ยสามหนนาพ่อ ใต้ต้นไม้ล้มแปะเลย เดี๋ยวผมจะให้นานๆเกี่ยวนะเพื่อนเดี๋ยวผมข้างคณะก่อน จะจบรอบแล้วนะฮะ โอ้ข้าวโรงเรียนก็ดี โอ้รอบนึงก็เป็นเกวียนแล้ว แล้วไม่ใช่รอบใหญ่ด้วยนะมีเศษอยู่ตอนนู้นยังไม่ได้ไปเกี่ยว แต่ปีนี้ราคาไม่ไหวเลยเพื่อนๆมันราคาเดียวกับพวกกอขอปกติข้าวเบาทั่วไปเลยอะ แล้วอายุมันนานกว่าก็โอ้โหลงทุนมากกว่าไปอีก ข้าวโผล่นะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวนี้ผมเทเลยดีกว่า ไม่ต้องเดินส่งละเทง่ายอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเทเลย โอ้ เทได้ไหมเนี่ย โอ้ สูงจริงๆไม่รู้รถสูงหรือนามันต่ำ แหม พอดีพอดีเลยเพื่อน ดูข้าวดิครับ อืมสีได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวให้นันๆไปก็เทสเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็หลบก่อน น้ำบานเลยฮะ อืม มาแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยน้ำเลยเพื่อนๆท่วมหลังเท้าเลยนะครับ พอปั้นนะ เออเกี่ยวในน้ำเลยเย็นสบาย ราคาอยู่ที่แปดพันหกเองเพื่อนๆมันไม่ขึ้นอ่ะที่แรกว่าใครว่าเก้าพัน เก้าพันแล้วมันถอยมาอีกแล้วอ่ะ แต่ก็เอาเหอะไม่หลุดแปดก็ยังดี นี่ฮะรวงข้าว งวยดีจังเลยเนาะ อ๋อเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆอุ้มที่สองนะฮะ สามอุ้มสบายๆครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู บนรถด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้นันๆเทก่อน เพื่อนๆเดี๋ยวขยับไหม ตรงนี้มันสูง กลัวดินมันอ่อนไม่อยากแอกมาก ได้ไหมเนี่ย โอ้ยโดนอะไรไหมเนี่ย อืมข้าวกำลังสวยเลย โอ้ เทได้เลยนั่นพอแล้ว เทเลย อ่านั่นแหละแจ๋วเลย เทเสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวอุ้มต่อไปเดี๋ยวขึ้นไปเทบนถนนครับ เอียง เทแล้วมันเทได้แค่ข้างหกล้อข้างปีกนี้ด้วยไง หกล้อมันเอียงนะครับ งวยดีจังเลยเพื่อนๆข้าวอ่ะ อืม โอนัทรถปั่นไปแล้ว เดี๋ยวให้ตะเวียนมาปั่น นั่นนั่น เดี๋ยวฟังสดๆเนี่ยกำลังปั่นกรอบๆเพื่อนๆ น้ำบานเลยแจ๋วเลยอะ โอ้ไหลใช้ได้ครับ แกงแควกเลย ในน้ำแบบนี้หมดสิทธิ์ที่จะมีหนูครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปขายนู่นเลยครับสหกรณ์บึงบัวครับผม โอ้หลบไปไกลก่อน อันตราย โอ้ย ข้าวจะโผล่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยังเหนื่อยเลย เดินในน้ำอ่ะ สุดยอด ข้าวห่วยดี หอมปทุมส่วนมากก็เกี่ยวอย่างนี้แหละเพื่อนๆเกี่ยวค่อนข้างสดหน่อย ถ้าเกี่ยวเหลืองกรอบเนี่ยโหน้ำหนักหายหมดเลยข้าวพวกนี้ เราลงสีเขาไม่ค่อยชอบด้วยพวกพ่อค้านะเขาจะชอบอย่างนี้แต่ถ้าเป็นข้าวกอขอบปกติจะเกี่ยวกัน ให้เหลืองๆหน่อยจะดีครับ อ่าเต็มไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ยังเหลืออีกตรงนี้อีกนู้นอีก น่าจะได้อีกโพนึงก็ใกล้เคียงอ่ะเคียงกว่ามาเคียงบ้านอันนี้ก็ สามอุ้มมาแล้วนะฮะแต่ไม่ได้ว่าอัดนะเพื่อนๆ เอามานั่นๆเขาขึ้นงั้นนะอ๋อจะเทอย่างนั้น คิดว่าจะขึ้นมาหมุนบนถนน เอาละ ติดต้นมะพร้าวด้วยครับไปหมด โอ้ตะหลงลูดป่าแล้ว อืม พอถอยเลยถอยมาเลยอ่ะ เอาเลยถอยเลย แต่จริงๆขึ้นมาหมุนปุ๊บเทปั๊บ เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เดี๋ยว นั่น ขึ้นเทบนดีกว่ารุ่นหน้าไปขึ้นหมุนเทบนนี้ง่ายกว่า มันครบด้วยที่ไม่เรียบเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นมาเทบนนี้ดีกว่า เนี่ยฮะแล้วก็เทแบบนี้ที่แรกเทข้างล่างมันเอียงไงเดี๋ยวนั้นๆขับไปขายจะขับไปยากอีก เอียงเคล่ไปเลยอ่ะ อืมข้าวกำลังเลยเนี่ย ผมว่ากำลังสวยเลยสีนี้ น่าจะได้ไล่ละเกวียนนะฮะ ตอนสามไปแล้วอะนามันเจ็ดอะแต่อ๋อแต่มันมีเขตคลองอีกเพื่อนๆมันได้ตรงเขตคลองไปไง เขตคลองแล้วมันเจ็ดแปดไร่แหละแต่โฉนดมันเจ็ด อืม ว้าว ก็เดี๋ยวนันเทพรุ่งนี้เสร็จก็ลงไปเกี่ยว ต่อแล้วก็ ขึ้นมาเทแล้วก็ไปขาย ขายไกลด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวยังเหลืออีกสองแปลงแต่ว่าจะเกี่ยวแปลงนี้ก่อนแปลงนี้ เจ็ดแปดไร่แล้วก็ในอีกเก้า ของปทุมหมดเลย แล้วก็อีกแปลงหนึ่งของผมเจ็ดไร่ของปทุมเหมือนกัน ก็เทเสร็จ เรียบร้อยดูสีข้าวเพื่อน อ้าวอุ้ยหลงเลื่อนรถไปแล้ว เออ ไปครับเพื่อนๆยังไม่ได้ไปขายนะเดี๋ยวไปใส่ปลายนาดีกว่าตรงนี้ลำบาก นี่คลอง ที่มาจากพิษณุโลกนะครับคลองใหญ่ คลองชปชลประทานนะครับเพื่อนๆน้ำดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยไผ่ แม่นาพ่อผมอยู่นี่เอง นั่นเกี่ยวอยู่เนาะ นี่เหลือนี่อีกดิ อันเดียวครับ อันนั้นก็นาลุงเวียน คนที่ลากข้าวนาผมเนาะนาติดกันบ้านวังก็ติดกัน อันนี้เกี่ยวที่บ้านวังนะฮะจังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอเมืองนะครับเพื่อนๆก็มีคนบอกว่าเออถ้าเป็นไปได้ก็ให้ผมบอกด้วยเกี่ยวที่ไหนสถานที่ไหนจังหวัดอะไรอำเภออะไรนะครับ จัดให้ฮะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบ เพราะว่าส่วนมากเลยผมทำงานครับกลางวันบางทีกลางคืนกลับไปก็ดึงคลิป ออก ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Facebook เล่นบางทีก็โพสต์ทิ้งไว้โพสต์ทิ้งไว้โพสต์ทิ้งไว้บางทีก็อ่าน บางทีว่างก็มาตอบนะฮะ ไม่ได้ว่า ยิงหรือถือตัวอะไรเลยนะครับเพื่อนๆผมธรรมชาติมากแต่ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจคนทำงานมันไม่มีเวลาว่างจริงๆนะ แล้วช่วงนี้วุ่นทำไร่ทำนาด้วยไงเนี่ยเก็บเกี่ยวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ปั่นได้เดี๋ยวย่ามอีกแก้วเนี่ยนะมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ ก็ยังไงเม้นมาเลยครับ อ่านตลอด แล้วก็ถ้าเม้นคนไหนถ้าพี่เขาถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนถามนี่มันแบบผมดูแล้วมันเออเออมันจะเป็นจริงๆสำหรับเขาเขาสงสัยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอบนะฮะ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวรอ นานๆขึ้นมาเทเนาะ นี่ หน่อยเดียวอ๋อเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆมาแล้วอู้ สองเกวียนน่ะนะ กะถ้าเกียนบ้านทำไมมันไม่น่าเถอะได้ถึงโอ้โหโผล่มาเลย สองเกียนเลยนะฮะอุ้มนี้แจ๋วเลยนะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเทกัน อ๋อมาแล้วจ้า โอ้ ฮะ กระชนได้แปดพันสี่ข้าวกอขอ
ข้าวสวยจะแล้วบอกข้าวจะ
อืม อะไรราคาลงใหญ่แล้วครับ
โอ้ยดูดู
โอเคอืมถือว่าได้ดีเลยเนี่ยนาแปลงนี้ แจ๋วเลยเมื่อก่อนก็เป็นป่ามะม่วงอีกนะเนี่ย <laughs> หลงป่าม่วงทำนาหมด เมื่อก่อนฮิตมะม่วงกันนะ เดี๋ยวนี้จะเยอะก็ต้องนู่นเลยนะครับพิจิตรอะทับไซเนี่ย แทบจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วมั้งปลูกมะม่วงเนี่ย อืม นี่ข้าวแก่งดีจังเลยครับ ใสจิ้งเลยเนี่ย ได้ความ โอ้ โอเคฮะก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวก็ให้นานๆเขาไปขายเนาะ โอเค โอ้ได้เยอะโคตรเลย เลยครับเรียบร้อย ไปแล้วให้นันไปขายนะครับ อ๋อเดี๋ยวเป่ากระจกก่อนนิดนึง โอ้ยลม เดี๋ยวก็ปั่นแล้ว อาจจะปั่นเย็นนี้ ไปแล้วนานเกี่ยวเองไปขายเองด้วยเป็นไงนี่เราถ่ายคลิปอย่างเดียว เฮ้ยลุงนี้ใช้ตะหลงเกี่ยวนะ แจ๋วเลย ไปแล้ว เอายังไม่ไปครับ เนี่ยเส้นเนี่ยเส้นเข้าเมืองพิจิตรได้นะเลาะคลองอะถ้าย้อนน้ำขึ้นไปก็ไปพิโลกมอนอนะครับ เดี๋ยวก่อน คนขับยังเซ็ต อะไรอยู่ อ๋ออ๋ออ๋อคาดเข็มขัดด้วยว้า มีระบบนิรภัย ฮะ เดี๋ยวที่กำลังเซ็ตอยู่ เซ็ตเครื่องแบบเออเสร็จแล้วเป็นประตูแล้ว <laughs> โอ้โห ไปแล้วนู่นอะบึงบัวพักใหญ่อะจากบ้านวังอะ <laughs> มาเดี๋ยวผมเก็บร่มก่อน แล้วลงขึ้นมา เฮ้ยอือ ยืดขาออกมาด้วยนะเผื่อเราจะกางอุ้มแบบไม่กางร่มเผื่อเกี่ยวนาน้อยเราต้องมือมาขยับขยับ นี่ล่างมาคุมรวมนี้ อุ้ยเลดเลดโดนแดดนี่มันร้อนจริงๆ แสบหมดแล้วเนี่ย อีกครั้ง อุ้ยแสบเพื่อนๆร้อน โอ้ย ซีดเลย ไม่แห้งไม่แห้ง ไอ้เล่าไม่ไหวแล้วโอ้ยแสบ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  ดูกระจกอะมันจะมันจะเห็นนะเพื่อนๆนะเนี่ย โอ้ย เดินไปเลยฮะขึ้นไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดเดิน ช่วงลงช่วงอะไรแต่เราไม่จำเป็นต้องเดินไวแล้วก็เดินขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องหยุด แสนซื้อขายแน่นๆนะ เกษตรนะ เพราะรถอื่นเขา control ข้างนะผมก็ไม่เคยอะ เรียบร้อยแล้วฮะ ไปแล้วครับเพื่อนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมจุ๊บๆร้อนฮะ อ่ะก็นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่นั่นไปขายกลับมานะฮะบึงบัว ได้ราคาอยู่ที่นี่นะครับเพื่อนๆแปดพันหกเป็นเงินหกหมื่นหกก็ตีว่าหกหมื่นเจ็ด โอ้มีค่าช่างเลยเนี่ย แล้วก็เนี่ย ได้เจ็ดเกียนเจ็ดสิบแปดอู้หู นาก็เจ็ดไร่เออผมบอกผิดนามันโฉนดมันเท่าไหร่วะ โฉนดมันหก แล้วก็มันได้เขตคลองไปก็เราไม่ได้ลุกนะแต่คือทุกคนมีสิทธิ์ทำกินแต่เวลาชอปอเข้ามาจะขุดจะตักอะไรไม่มีสิทธิ์ว่าเขานะครับเพราะเขาให้เราทำกินได้เพราะมันเป็นนาเลาะคลองไง นี่ เจ็ดเกียน เจ็ดสิบแปดก็เกือบเจ็ดเกือบ เกือบเกือบแปดเกียนเหมือนกันนั่นเนี่ยขาดไม่กี่ถังโอ้สุดยอดแล้ว ประมาณนี้ครับ